ไปดูไอเดียดีๆของสองสามีภรรยาชาวจังหวัดอุทัยธานีนะคะที่ได้เนรมิตร้านกาแฟธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นรถกาแฟสดเคลื่อนที่คันแรกจอดขายอยู่บนยอดเขาสแกกรังจังหวัดอุทัยธานีค่ะ มาแล้วนี่เลยสองสามีภรรยาชาวจังหวัดอุทัยธานีนะเขาเนรมิตร้านกาแฟธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นรถคันนี้ขึ้นมาเลยค่ะแบบ food truck นะจอดขายอยู่บนยอดเขาสแกกรังค่ะซึ่งเป็นจุดชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงามพร้อมๆกับการชมเมืองอุทัยธานีได้ในมุมสูงด้วย นายวัชรินทร์และก็นางสาวกุลิศราเป็นสองสามีภรรยาเล่าให้ฟังนะคะว่า
เริ่มหา
ด้วยความที่ทั้งคู่เนี่ยเป็นคอกาแฟอยู่แล้ว
สถานที่ ที่มัน
ประกอบกับช่วงโควิดที่ผ่านมาก็เคยศึกษาการชงกาแฟสดจาก YouTube แล้วก็ศึกษาจากตำราต่างๆจึงเริ่มหันมาเปิดร้านกาแฟสดอ่ากาแฟสดนะคุณผู้ชมจากโต๊ะเล็กๆอ่ะเขาก็เปิดมาสักระยะหนึ่งแล้วก็เห็นว่าธุรกิจนี้เอ้าจริงๆมันก็ไปต่อได้นะ
อยู่แล้วแบบ อืม สบายอันนี้ของใหม่เลยใช่ไหม robot
ต่อมาก็เลยตัดสินใจดัดแปลงร้านเดิมให้กลายเป็นรถขายกาแฟสดเคลื่อนที่เพื่อความสะดวกสบายในการเคลื่อนย้ายนั่นเองค่ะ เรามาดูจุดเด่นของร้านนะคะก็อยู่ที่กาแฟสดที่นำมาขายค่ะเขาก็ได้คัดสรรเมล็ดกาแฟอาราบิก้าคั่วเข้มกับคั่วกลางผสมกันค่ะคุณผู้ชมแล้วก็เขาก็จะชงแบบโมกาพอตด้วยโอ้แบบนี้เลย กาแฟทุกแก้วเนี่ยก็จะผ่านการชั่งตวงตามสูตรซึ่งแน่นอนว่าจะได้รสชาติกาแฟสดที่มันเข้มข้นแล้วก็หอมกรุ่นค่ะ ส่วนใครที่ไม่ดื่มกาแฟก็ไม่เป็นไรร้านนี้นะคะเขาก็มีบริการชาเขียวด้วย มีกาแฟน้ำส้มกาแฟมะพร้าวอ่อนมีนมชมพูมีโกโก้อย่างนี้เยอะแยะมากมายในราคาเริ่มต้นสามสิบบาทไปจนถึงห้าสิบบาทเห็นแบบนี้แล้วใครอดใจไว้ไม่อยู่นะแล้วก็ได้มีโอกาสไปเที่ยวที่เขาสแกกรังวัดสังกัดรัตนคีรีก็ไปปักหมุดอุดหนุนกันได้นะคะโดยทั้งคู่เนี่ยจะออกมาตั้งร้านประมาณ เก้าโมงครึ่งของทุกวันค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ